สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อเตดเนาะครับเนาะพ่อเตดนี่บ้านติดป่าซ่าครับพี่น้อง FC บ้านติดวัดป่าพุ่นทั้งส่วนทั้งพุ่นเป็นวัดป่าครับ FC ทางเที่ยวผีเพิ่นวะ
ทาง
ทางผีผ่านติบ่ครับ
ทางหามผี
โอ้ทางหามผี ครับผม
<laughs> ทางหามผีแต่เก่าแต่ก่อนพู้นแต่โบราณเพิ่นพู้น
โอ้ เป็นทางหามผีแต่เก่าแต่ก่อนแต่โบราณครับ FC ตกแรงมานี่เห็นเป็นโตของโยงเลยติบ่ครับ
บ่ครับเป็นลางๆเงาๆลางๆไปนั่นนะ
เห็นเป็นล่างๆยางไปเลย
แม่นย่างไล่ๆๆๆลงไป
โอ้
ย่างเรียงแถวกันลงไปเลย
ยางเฮี้ยงแถวกันไป
ย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยตั่ว
โอ้
เออ
ครับ แต่ที่สำคัญฮะ
บ่แม่นย่าง แซงกันไปเดะย่างเรียงกันใส่ร้ายเลย <laughs> เป็นแถวไปเลยเออเป็นเงาๆเป็น้ลางๆแนวมันซุ่มลาวเนาะ
ยางเลี่ยงกันใส่ลายเป็นเงาไปเลย โอ ครับ ทาง ครับ
พอไอ้6 โมงกว่าสิทุ่มแล้วล่ะ
เห็นนี่บ่ครับ
ก็เลยแม่น
เอาครับพี่น้อง FC เจ้าที่เจ้าทางทางหามผีนี่เพิ่นมาบอกเลขพ่อเตดครับ มาบอกเลขพ่อเตดของเฮาเนาะ3ตัว2ตัวครับประจำงวดวันที่16นี่ครับต้องมาถามเรื่องเล่าวให้ละเอียดกับพ่อเตดครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนะไม่เด้อครับไปรับชมกันครับว่าเลข3ตัวเด็ดๆงวดนี่สิเป็นตัวใดครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อเตดครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อเต
ับ
ครับ
สวัสดีค่
พ่อเตด
สวัสดีครับพ่อเตชสวัสดี
ะ
ครับ FC เป็นผู้ที่ฝันแม่นตามจนพบจนเจอเนาะพี่น้อง
ครับ
อืม
FC ประจำงวดวันที่16กันยายนพศ2568ครับ
อืม
แนวไหนครับคือเฮียนแท้คุณพ่อเว้าสู่ FC ฟังแหน่
ไอ้ <coughs> มันบ่แม่นฝันเนาะมันย่าง
บ่ บ่ได้ฝันแม่นบ่นี่
บ่ได้ฝันแต่ว่าเพิ่นย่างมาไอ้จากในบ้านเพิ่นสิลงไปทางผีปราสาทไปทางหามผีเก่า
แม่นไผย่างครับ
ก็บ่จักแหล้วเพิ่นพากันมาแต่ไส <laughs> เพิ่นย่างลงไปทางผีปราสาทพู้น
บ่ครับ ใช้ผีประสาทอยู่ทางไหนครับ
ผีปราสาททางลุ่มพู้น
โอ้ทางพุ่นทางลุ่มพุ่น
เออเป็นป่า
โอ้ยอยู่ฟังทั้งลม
ครับ
อืมมีแต่ป่าเลยครับพี่น้อง
อยู่ทางพุ่น
ทางนี่เป็นทางเที่ยว
ป่า อันนี้เป็นทางเที่ยวทางหามผี
ทางหามผี
มีปราสาทอยู่ทางพุ่นเนาะครับเนาะ
ทางหามผีทางเก่าทางแก่เพิ่น
ทางเก่าทางแก่
อืม
เออ
ครับ
ทางผู้เฒ่าเพิ่นหามผีไปฝังแต่กี้
โอ้
เพิ่น
ยามมีคนเสียชีวิตแล้วก็
เสียชีวิตเพิ่นก็หามลงไปนี้ทางผ่านไปนี้
ผ่านนี่ไป ครับ
อืม
เพิ่นเที่ยวอยู่นี่ล่ะ
ครับ
มื้อ วันพระวันศีลจั่งซี้เพิ่นก็มีแต่หมาเห่าล่ะลงไปทางที่ปราสาท
อืมมีแต่หมาเห่า
ครับ
<laughs> มีแต่หมาเห่าลงไปพู้น
เลย
หมาเห่าเป็นสายเลยบ่
แม่นหมาเห่าเป็นสายเลยลงไปนี่นำทางนี่
โอ้ยครับ โอ้
ย่างนำทางหลายๆ
เป็นตาย้านเป็นตาย้านเนาะครับเนาะ
หมาหลาย
โอ้ย
เพราะว่ามันไอ้ เป็นสิบๆตัวพู้นล่ะหมามันหอนน่ะ
ครับ
มันเที่ยวลงนี่ เที่ยว อยู่ในบ้าน เพราะว่าไอ้ มันเป็นบ้านเก่าบ้านแก่เนาะ สวนเก่าสวนแก่อยู่นี่
โอ
มันเป็น้ข้างสวนทางข้ามข้างสวนนี่เป็นทางผีปราสาททางหามผี
ครับ
ครับ
เออ
ทางหามผีครับ
ทางเก่า บัดนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดใหม่ ก็ ใกล้ๆทางนี่มันก็เป็นไอ้มาเฮ็ดใหม่มาเฮ็ดทางใหม่มันก็เลยเป็นไอ้แปลนแหน่
อืมครับ
แต่ว่าก็คือสิเพิ่นเที่ยวนั่นล่ะคือซ่อมเบิ่ง
ครับ
เห็นไอ้หมามันหอนมันอิหยังยามมันศีลมันพระนั่นนะ
ครับ
ครับ
ว่าจักสิว่าจั่งใดแหล้วเนาะ
แต่เห็นนั่นเห็นคนย่างไล่ๆไล่ๆมาเลยบ่ครับ
เห็นย่างไล่ๆลงไปน่ะประมาณจัก6 โมงกว่านี่ล่ะ
ครับ
แล้วก็ย่างเข้าลงไปพู้นล่ะทางที่ปราสาท
ได้นำไปเบิ่งบ่ล่ะครับบัดนี้
บ่ได้นำแหล้ว บ่ได้ก็ย้านคือกันเนาะ
บ่ ย้านคือกัน
ก็เห็นเป็นเงาลางๆไปหั้นน่ะเนาะยามแลงเนาะ
ครับ เป็นเงาลางๆไปเลย
เป็นเงาลางๆย่างกันไล่ๆๆๆลงไปเป็น10กว่าคนพู้นล่ะ
ครับ
เป็น10กว่าคน
แม่น
อืมครับๆๆ
อันนี้บ่ได้ฝันได้แต่ว่าเป็นเรื่องจริง
เรื่องจริง
เรื่องจริง
เออ
ครับๆ
บ่ได้ฝันแต่ว่าเพิ่นหั้นย่างลงไป
เห็นจะๆเลย
เออเห็นจะๆนี่ล่ะ
ครับ
ก็อยู่ที่ล่ะอยู่หม้องนั่งนี่ล่ะแนมไปหั้นนะ
ครับ ครับ
ก็เลยเห็นเพิ่นย่างลงไปเอ้าเพิ่นสิไปไสว่าซั่นคือบ่เอิ้นเพิ่นมากินข้าวกินน้ำแหน่ว่าซั่นว่า
ครับ
เออเห็นแล้วก็เลยบอกเมียไปเอิ้นเมียว่าบ่เห็นว่าซั่นผู้ใดย่างว่าซั่นเมียว่า
ครับ ครับ
โอ้ครับ
อืมบ่เห็นได้แล้วว่าซั่น
แต่ว่าพ่อนี่แนมเห็นเนาะครับเนาะ
แม่นแนมเห็นคือจั่งไอ้เป็นลางๆอะนะ
ครับ
ก็บ่เห็นเป็นตัวเป็นตนคักปานใดเป็นลางๆ
ครับ
เป็นเงาๆไปนี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าไอ้จั่งใดก็ว่าเป็นคนล่ะติคิดว่าสิเป็นไอ้ผู้เพิ่นเมือบ้านผีป่าช้าเพิ่นบ่จัก
ดง ครับ
ก็คิดไปซั้นแหล้วเนาะ
ครับแม่นๆครับ
เออแนวเพิ่นย่างลงมาแต่ในบ้านเพิ่นก็สิไปหากินหาอยากตั่วยามแลงก็สิเข้าบ้านเข้าเรือนนะ
โอ้ ครับๆๆ
เออเป็นจั่งซี้ทุกวันพระนั่นล่ะ
ครับอ้าวบาดนี้ครับ
วันศีลวันพระ
เลขนี่ไผมาบอกครับ ได้มาแต่จั่งใดตัวเลขนี่
เลขนี่มันไอ้ฝันลางๆเป็นก็เลยจำได้แหน่บ่ได้แหน่นั่นล่ะเออมันเป็นไอ้12กับอิหยังล่ะ428บ่ประมาณนี้ล่ะ
ฝันพอ ฝันพอลางๆตัวนี้
เออฝันพอลางๆ
ฝันว่าจั่งใดครับ จั่งได้เลขมานี่
ก็จั่งซี้แหละเพิ่นก็มาบอกจั่งซี้ล่ะเพิ่นไอ้ลงไปแล้วเพิ่นก็มาบอกว่าไอ้เอานี่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าตัวนี้ล่ะว่าซั่นก็เลย
อ๋อ ฝัน
บอกก็เลยจำได้ก็เลยมาบอกไอ้ผู้ชายทำนี่ล่ะ
ครับโอ้
ค่ะ
ฝันพอลางๆนี่
เออฝันพอลางๆ
เห็น เพิ่นย่างลงไปแล้วเพิ่นก็ร้องบอก
เห็นเพิ่นย่างลงไป
ตกกลางคืนมาจั่งมาฝันบ่ครับ
อืม
เออก็คืนมาจั่งมาฝัน
ค่ะ
อืม
เพิ่นสิมาให้หวยให้เบอร์บ่ว่าซั่น
ครับ
หว่างไอ้เข้าสากหว่างหั้นล่ะ ข้าวสากข้าวประดับดินบ่หรือข้าวอิหยังเที่ยวก่อน
โอ้บาง2-3มื้อนี่ ครับ
แม่น
ข้าวสากครับ
ข้าวสากเนาะ
ครับ
ครับ
เออ ก็บ่จักแล้วจำบ่ได้
ครับ
ครับได้เลี้ยงข้าวสากข้าวหยังเพิ่นอยู่บ่ล่ะครับ
ก็โอ๊ย วางไว้นำไอ้มุมสวนนั่นล่ะมุมทางนี้แหน่มุมทางพู้นแหน่มุมทางพี้แหน่สี่มุม
ครับ
เออย้ายไว้ทุกปีนั่นล่ะ
ย้ายไปเลย
ค่ะ
แม่น
ครับ
จักเพิ่นสิมากินหรือจั่งใดล่ะเพิ่นสิมาขอกินข้าวสากข้าวอิหยังนี่ล่ะเอ้า
อืม ชัดๆเบิ่งคุณพ่อตัวใดครับ เพิ่นมาบอก
12กับ428ว่าซั่น
12
เออ
กับ428
กับ428
อืมครับ อ้าว
จักหน่อยให้มันแม่นๆเด้อว่าซั่นดอก
ครับ
เออ
ก็ฝันพอลางๆเนาะตัวนี้เนาะ
ให้โชคดีเออฝันพอลางๆมันก็บ่ชัดเจนปานใด
ครับ แต่ก็จำได้
ก็จำได้อยู่
ครับ
ก็เลยว่าเออเอาตัวนี้ล่ะว่าซั่น นี่ล่ะ12กับ428นี่ล่ะ
ครับ อ้าวครับ
ก็ขอให้โชคดีเด้อ
ครับสาธุสาธุสาธุขอบคุณครับคุณพ่อ
สาธุ
สาธุขอบคุณ
เตช
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พ่อเตชฝันแม่นบ้านติด
ปราสาท
ปราสาท
วัดนะ
โอ้ครับครับกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง
บ้านติดวัด
ครับครับครับเอ้าตัวเลขแอดมินเขียนเรียบร้อยเนาะครับตัวนี้ครับ FC ลองเบิ่งครับฝันพอล่างๆครับประจำงวดวันที่16กันยายนพศ2568ครับกับพ่อเตชครับเลข2ตัวเป็น1212ครับแล้วก็3ตัวนี่428 428ตัดเล่นเนาะกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับเมื่อนี้ครับ FC บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ